สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับเหล็กลากรถไม่ต้องจับพวงมาลัยครับ วันนี้ก็นำเสนอ เหล็กลากรถปรับปรุงล่าสุดนะครับ ตรงนี้ครับที่เราปรับปรุงล่าสุดนะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเบี่ยงองศาเบี่ยงองศาให้ให้รับกับตัวรถนะครับ ให้รับกับตัวรถนะครับที่ ที่เราเวลาเราไปคล้อง เวลาเราไปล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะรับกับหน้า ตะขอรถนะครับ ความกว้างของรถนะครับ ที่ลูกค้าสั่งไปครับ ไม่ต้องกลัวว่า ความกว้างจะไม่พอนะครับ เนี่ยครับ ได้อยู่ร้อยสาม ร้อยสามสิบหกเซนติเมตรนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าความกว้างในการ ในการอ้านะครับ ว่าจะ ไม่พอนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองเทสให้ดูครับ นี่นะครับ นี่นะ ถ้าสมมุติว่าจุดลากของรถของลูกค้ามันแคบเราก็บีบลงนี่ครับบีบลง บีบลงครับแล้วก็มันสามารถเลื่อนไปได้ทุกที่นะครับเนี่ย เราสามารถเลื่อนได้ไปทุกที่ครับ ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมติว่าหน้ากว้างเราก็เลื่อนออกนะครับ อย่างนี้นะสมมติว่าหน้ากว้างแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเลื่อนขึ้นไปได้นะครับ เราก็ล็อกแบบนี้ครับ ล็อกแบบนี้นะครับ ผม ถ้าแคบ ถ้าแคบเราก็บีบลงมาอย่างนี้ เราก็สามารถล็อกตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ มาดูอีกจุดนะครับที่เป็น ไฮไลท์นะครับ สังเกตดูตรงตาไก่นะครับเนี่ย เวลารถ เวลาเรารถเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถเล่นตัวได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ สามารถพับได้แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ สามารถตะแคงได้ประมาณสามสิบห้าองศานะครับ เนี่ย โอเคนะครับสำหรับเหล็กลากรถของเรา นี่ครับ ติดตั้งง่ายนะครับ นี่ครับ ติดตั้งง่าย สามารถไปลากได้ทุกคันนะครับ ความยาวโดยรวมก็ จากหัวจนถึงปลายนะครับ อยู่ที่ ประมาณเมตรสี่สิบนะครับ เมตรสี่สิบนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นทรงนี้นะครับ เดิมทีแล้วจะไม่ใช่ทรงนี้นะครับ อันนี้ปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับ เวลาเราแยกไปปุ๊บ มันก็จะรับ รับกับตัวรถได้เลยนะ ติดตั้งง่ายครับ ทำคนเดียวก็ได้นะครับ นี่เป็นลากคนเดียว ตั้งง่ายครับ เนี่ยครับ สวยครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถ่ายยังหรือลืมกด สนใจก็ทักแชทกันเข้ามาได้นะครับ เหล็กลากรถทรง A ลากไม่ต้องจับพวงมาลัยครับ ไปลากคนเดียวครับ ไม่ต้องให้เมียไปด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ